สวัสดีครับ วันนี้จะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดราศีพฤษภนะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ประจำเดือนมกราคมนะครับ ก่อนอื่นต้องสวัสดีปีใหม่สำหรับ ชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ที่ฟัง บูนะครับ ไงก็ขอให้มีความสุขมากๆในช่วงของปีใหม่นี้นะครับ ในช่วงศักราชใหม่ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ในช่วงสากลนะครับ ตนุลัคนาของท่านนะครับ มีความ มีความเป็นตัวเป็นตนของท่านนะครับ ชาวราศีพฤษภได้โคจร ไปอยู่ในราศีกุมนะครับ ได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนะครับ ในภพกัมมะ หรือภพแห่งการงานแห่งการกระทำนั่นเองนะครับ ดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือดาวศุกร์นะครับ ทำส่งผลให้คุณนั้นมีอำนาจนะครับ มี มีกำลังมากขึ้นในช่วงของเดือนมกราคมนี้นะครับ ทำให้คุณเป็นคนที่ มักจะขยันมุมานะนะครับ คิด หยิบจับอะไรล้วนแล้วแต่ เป็นการเอาเป็นการเป็นงานมากขึ้นนะครับ แล้วก็มี power ในเรื่องของการทำงานสูงนะครับ มีพลังในเรื่องของการกระตือรือร้นนะครับ ในเรื่องของการทำกิจกรรม ใดๆ หรือกิจกรรม ใหม่ๆนะครับ เข้ามาได้นะครับ ในช่วงระยะของเดือนมกราคมนี้ นะครับ แล้วก็ยังมีอาจจะมีเพื่อนฝูงนะครับ คอย ช่วยสนับสนุนนะครับ ช่วย support คุณได้มากขึ้นนะครับ ในช่วงขณะนี้ในของเดือนมกราคมนี้นะครับ ถ้า ก็จะทำให้ ทำอะไรจะต้องมีลาภมีผลนะครับ แล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ ในเรื่องของสิ่งที่จะทำหรือลงมือทำนะครับ ต่อไปนะครับ ในเรื่องของการงานของชาวราศีพฤษภนะครับ การงานของ ของคุณนะครับ ก็คือ อ่ามีดาวราหูนะครับ ไปสถิตอยู่ในภพพันธุของลัคนานะครับ ในช่วงนี้ของท่านก็อาจจะมีโปรเจกต์ในเรื่องของการงานนะครับ หรือว่าหน้าที่การงานที่เกี่ยวพันกับ ครอบครัว นะครับ ญาติพี่น้อง หรือว่าอาจจะเป็น ครอบครัวในเรือนตนนะครับ ที่มีผลที่เกี่ยวข้องกับ ตัวคุณเองนะครับ แล้วก็ อาจจะทำให้ มีกิจกรรมบางอย่างที่เกี่ยวกับที่ดินนะครับ หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ได้สูงนะครับ อาจจะมีโชคมีลาภ มีลาภผลเนืองนองจาก ในเรื่องของที่ดินนะครับ ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ต้อง ในเรื่องของพวกนี้นะครับ ต้องระมัดระวังในเรื่องของการสูญเสีย หรือว่าการเสียหาย หรือว่าการถูกเอารัดเอาเปรียบได้นะครับ ก็จากการทำงาน จากการงานครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะ มีเรื่องในเรื่องของการขัดผลประโยชน์ได้ ผลผลประโยชน์แบบ ที่ได้แบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย มีการ ตกหล่นตกหายหรือว่า แบ่งผลประโยชน์ไม่ลงตัวนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการขัด ทรัพย์สินต่างๆได้นะครับ เหมือนท่านจะมีเกณฑ์เข้าไปพัวพันในเรื่องของอที่ดินนะครับถึงแม้จะมีลาภผลแต่ว่ามันเป็นทุกขลาภนะครับในช่วงนี้ ยังไงก็ต้องระวังในเรื่องของอ พวกนี้ได้นะครับถ้าเกิดมีเกณฑ์ในเรื่องของอท่านได้เข้าไปในเรื่องของที่ดินนะครับในเรื่องของสังหาริมทรัพย์นะครับในช่วงนี้ของชาวราศีพฤษภครับ เรื่องความรักของชาวราศีพฤษภนะครับความรักของชาวราศีพฤษภนะครับคือดาวอังคารนะครับเจ้าเรือนปัตตนิได้โคจรไปอยู่ที่ราศีกุมนะครับเป็น อุจจาภิมุขนะครับ ร่วมกับดาวพระศุกร์นะครับก็คือลัคนาของท่านตนุรักของท่านนั่นเองนะครับทำให้ในระยะนี้มีความรักของชาวราศีพฤษภนั้นมีเกณฑ์ที่ดีขึ้น นะครับและอาจจะได้มีการใกล้ชิดหรือมีเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามมากขึ้นทำอะไรได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้ามมากขึ้นนะครับการช่วยเหลือเกื้อกูลแล้วก็ การได้รับความช่วยเหลือจากคนต่างเพศมากขึ้นนะครับและอาจจะต้อง แต่ต้องอาจให้ระวังในเรื่องของดาวเสาร์นะครับที่อยู่ในมุมเบียนกับดาวตนุรักษ์ของท่านนะครับและดาวปัตตนิทำให้ดาวเสาร์นี้เป็นคู่ขัดแย้งนะครับกับดาวศุกร์ นะครับตนุรักษ์ของท่านและดาว ปัตตนิของท่านนะครับที่กลุ่มกันอาจจะเกิดการขัดแย้งได้ภายหลังนะครับตามมาภายหลังของความรักของท่านนั้นอาจจะต้องมีการเกิดการเปลี่ยนแปลงไปนะครับการเกิดปัญหาหรือว่าการเกิด เรื่อง พลิกผันต่างๆนะครับตอนนี้เพราะว่าร่วมกับดาวพระเกตอีกนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของ หลักซ้อนด้วยนะครับก็ยังไงก็ต้อง ดูแลในเรื่องของความรักเป็นพิเศษด้วยนะครับแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ